กินได้เรื่อย
1เพื่อสร้างกระแสสนับสนุนและประชาสัมพันธ์
ซึ่งตอนนี้นักแสดงก็กำลังเตรียมตัวนะคะอดใจรอสักครู่นะ
ขอขอบคุณท่านที่ได้กรุณามาเป็นประธานในพิธี
ท่านนายอำเภอเมือง ท่านผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสาคร การพัฒนาโอท็อปเราเนี่ย ลูกค้าเนี่ย ไม่เคยเอาสินค้าไปให้เขาซื้อ นะครับเพราะเขาออกมารวมถึง ช่องทางทางด้านการตลาดนะครับกระบวนการผลิตนะต้นทุนมีทุนเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มีการตลาดที่ดีก็มีหลายอันนะของเรานะครับเช่นน้ำ
โอท็อปจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ซึ่งเอื้อเฟื้ออุปกรณ์โดยคุณชุนชัยพลวิมลปัญญานะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์สำหรับผัดไทย นี้นะคะก็แสดงถึงเอกลักษณ์
ดอกสีขาวหรือสีอะไรไม่จำไม่ได้ อันนี้ของเรากล้วยไม้ยังล้านทำไมเราจะล้านไม่ได้อ่ะใช่ไหม
ให้กรมการพัฒนาชุมชน ได้มีการจัดงานที่ ได้สนองนโยบายรัฐบาลในเรื่องดังกล่าว จึงได้แต่งตั้งคณะทำงานสนับสนุน การพัฒนางานศิลปหัตถกรรม ผลิตภัณฑ์
ของเรือไทยในอดีตด้วยนะคะ
นอกจากคุณค่าแล้วนะครับผมเคยได้รับทราบมาว่า
7 ริ้วอำเภอบ้านแพ้ว และ 6 นางสวัส
ภาคีทุกๆภาคีนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะคะขอ
ดิ์โดยมีกิจกรรมดังนี้ ทั้งสิ้น 170 บูธ 2 สาธิตแสดง
นะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือเด็กยากจนในชนบทและก็ยังมีเสื้อยืดโอท็อปของ
แต่ปี พ.ศ. 2489